สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมลุงแฟล็กตัวอ้วนนะครับ วันนี้ นำพระอีกองค์ที่สะสมมา เอามาให้ชมกันนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ นี่ก็ หลายท่านคงจะรู้จัก พระหลวงปู่ทิมครับ พิมพ์เศียรเล็กนะครับ ลองชมดูนะครับ องค์นี้ ติชมได้คอมเมนต์ได้ครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าพระหลวงหลวงปู่ทิมเนี่ย มีเก๊นะครับ ดูครับเนื้อเนื้อหามวลสาร ลองขยายนะครับ ขยาย ชัดๆนะครับผม ตะแคงให้ดูนะครับ ตะแคงให้ดู ติชมได้ครับติชมได้ ไม่มีอะไรผิดถูกครับ เพราะนี่คือพระที่ผมสะสม นี่ครับ ดูยันครับข้างหลัง ยันห้าหลวงปู่ทิม ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าพระหลวงปู่ทิมก็ มีมวลสารก็คือผงพรายกุมาร ถามว่ามีประสบการณ์ไหมต้องยอมรับว่า ผมค่อนข้างจะศรัทธาหลวงปู่ทิมมากครับ มีประสบการณ์ตั้งแต่ได้พระมา ทั้งขุนแผน ทั้งอันนี้ เศียรเล็กนะครับ นี่เป็นพิมพ์เศียรเล็ก เดี๋ยววันหลังว่างๆจะเอาขุนแผนมาให้ชมนะครับ ก็คือ ขุนแผนนี่ผมต้องบอกว่าผมมีประสบการณ์ ด้านโชคลาภหลวงปู่ทิมนี่ ต้องยอมรับว่า ประสบการณ์ผมอธิษฐานหลายครั้งกับ เคยมีทั้งเรื่องของโชคลาภแล้วก็ปัญหาของชีวิต ก็ อธิษฐานขอท่าน แล้วก็มักจะเกิดแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภถ้าเรามี มีโชค มีโชคแต่ว่าเอ่อถ้าเรามีโชคแบบว่า ไม่มาก เราไปแล้วเราไปขอเกินเกินเกินกว่าโชคที่เรามีนี่ จะไม่ค่อยถูกนะครับแต่ถ้าเราแบบ แค่ขอ บารมีท่าน ให้เราพอได้มีใช้บ้างอย่างเงี้ย ก็ผมก็จะเจอประสบการณ์อย่างนี้หลายครั้งนะครับ แต่ก็ต้องพอได้ก็ควรจะทำบุญนะครับ ระลึกถึงท่านแล้วก็ทำบุญช่วยเหลือสังคม ครับลองชมสวยครับ อันนี้ผมแกะจากกรอบมาต้องการถ่ายวิดีโอเลยครับ แกะจากกรอบมาให้เลย ครับ พอได้นะ คุณแผนก็จะมี ที่ ผมก็เล่น ไม่ได้ตามสากลมากต้องยอมรับว่าผมก็สายอนุรักษ์อยู่ ก็กึ่งกึ่งอนุรักษ์กึ่งกึ่งสากล เพราะว่าผมก็ค่อนข้างชอบพ่อพระสวย เดี๋ยวผมจะ เอา คร่าวๆมาให้องค์หนึ่งชมกัน ขออนุญาตจิบก่อน นี่ผมชมนะครับ ครับ อันนี้ไม่ได้แกะกรอบเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เป็นว่านไผ่ดำนะครับ ตะกรุดสาลิกา ครับ เสร็จซ้อนเงา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอีกคลิปใหม่นะครับอันนี้ดูคร่าวๆนะครับ โอเคนะครับ ผม ก็จากกันเท่านี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ ให้เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเซียนพระอะไรแต่เป็นคนชอบสะสมพระ ก็มีพระอะไรก็มาให้ชมชมกัน ครับ สวัสดีครับ